พี่น้องโอ้ พูดอะ โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ สิได้พาพี่น้อง ไป เบิ่งกัน วิธีการเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะของแม่ประมวลเนาะ ที่เคยผมที่ผมเคยถ่ายเมื่อสองปีที่แล้วนะ วิธีก็ บ่ได้รายละเอียดปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ผมเคยเฮ็ดคลิปเต็มไว้แล้วนะ อันนี้ไป ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะสูตรโบราณสูตรโบราณครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ช่วงเช้าบรรยากาศดีกันนะ เอาครับไปเลยครับ อันนี้
อ้าว
อันนี้ หลังจากที่นวดแล้วอันมาเฮ็ดจั่งใดก่อนลืมแล้วข้อยก็ได้
สินวดนี่แหละตอนนี้ก็สิมานวดอีก
อ๋อเจ้าปั้นเจ้าปั้นแล้วก็สิมานวดเด้เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
นวดให้มันอัน ได้เนื้อมันแล้วก็จัง กิน
อ๋อ
แต่ว่ากบมันก็ยังแบบมัน
ว่าอัน ที่ ผมลง Facebook เลยมีคนถามว่า ข้าวหยังเกาะ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าดำ
อ๋อข้าวเจ้าข้าวเจ้าดำเออ
เจ้าดำข้าวเจ้าแดงเป็นเบิด
เออ
ข้าวเจ้าแดงมันหักงั้น
อ๋อ
ข้าวเจ้าดำมันโด
อันเจ้านวดเนี่ยเจ้านวด จักนาทีก็ กาบกาบ่ได้
จ้าบ่ถึง
จนกว่ามันสิอ่อนเนาะ แม่นบ่
<laughs> มันควรมันสิได้เร็วๆ
จนกว่ามันสิได้นะประมาณ
บ่พอชั่วโมงดอก
อ๋อ
สามสิบนาทีก็บ่ฮอด
อันนวดนี่นะ
อืม
อันสิมารับแบบคือเก่าบ่รับแล้วเมื่อยติ
บ่
เอาพออั่นอัน
อยู่ได้
ปกติแล้วตอนนั้นยามบุญยามศีลนั่นจักกิโลสุ
โอ้หลาย
สูงสุดน่ะ
เป็นอัน
บ่แม่น
บ่ว่าร้อยร้อยโลพู้นล่ะ
โอ้ยร้อยโล
อืมยามบุญยามศีล
อันสุดแต่บ่พอ
มันจะบ่พอ
โอ้ความความคลาสสิกมันอยู่ตรงนี้เองนะเราต้องมานวดเองเนาะ
อืม
อัน
นวดแล้วก็ยังจะมีผ้าขาวกองอีกเด้
เออ บ่ได้แม่น
มันจัง ละเอียด
ที่เห็นเป็นเส้นงามๆมันที่ออกมาอั่นเป็นจั่งซั้น
บ่ได้ง่าย <laughs>
<laughs> ต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้าพู้นล่ะกว่าสิได้
บ่ตื่นบ่ตื่นปานนั้นดอกแปลว่าเรานอนก็ดึกแล้วเนาะถ้ามื้อแลงคืนๆมาเราก็เฮ็ดติ๊บบัดนี้เฮ็ดส่ำนี่แหละพอดีเขาเจ้ากินเที่ยงหมู
เออ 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 เออ
ขายง่ายบ่ได้ไปเลาะขายจักเทื่อเดียวนี่
เอออันลูกค้ารู้จักแล้วก็บ่ยากดอก
สิกินเที่ยงน่ะนะ
อืม
เขาเจ้าสิกินเที่ยงเขาเจ้าก็มาปึ้งปังปึ้งปัง
คือเว้าง่ายๆเอาตามกำลังเราเนาะ
ตามกำลังเรานี่ล่ะหมูเอาล่ะเฮ็ดส่ำนี่ก็ส่ำนี่ก็เอามื้อละ
อืม อืม
สามสี่ร้อยนะ
เออ
เอาละส่ำนี้ละ
อันสิไปเฮ็ดคืออันอันมื้อละ <laughs> เกือบร้อยโลนี่คือสิบ่ไหวแล้วติ
บ่ไหวเพราะว่าเราได้นวดเด้
เออ
เดี๋ยวนี้หั้นก็ดีอีกจั่งหนึ่งมีเครื่องทุ่นแรงตัวนั้น
เออ
อืม
อันร้อยโลนี่เจ้าใช้จักเตานี่
เตาเดียว
เตาเดียวก็ผลัดเปลี่ยนกันอยู่นี่
เตาเดียวนี่แหละ อืม
อ๋อ
แล้วแต่เรานวดนวดได้บ่แป้งนี่ถ้านวดแป้งได้ก็คือได้แหละแต่ถ้ามันหลายปานนั้นก็เอิ้นเอิ้นแม่แหล่หั้นแหล้วมาซอย
เออ
คือแม่แตนหมู่นี่แหละ
เออมันก็ช่วงไอ้โควิดมา <laughs> สองปีนี่บ่ได้มีบุญมีหยังเนาะ
บ่ได้มีก็อย่าหมูก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละก็ได้ขายอยู่หั้นนะ
เออโอเคๆ
เอาล่ะเอาเอาส่ำนี้นั่นล่ะ
โอ้นี่เริ่มอ่อนแล้วเดะเนาะ
เออใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใส่น้ำอีกจักสองเทื่อก็โอเค
โอเคแล้วเนาะบ่ฮอดดอกข้อยว่าบ่ฮอดบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงฮอดสิบกว่านาทีก็ใช้ได้แล้ว
เออมื้อนี้หั้นบ่หลายคือมื้อวานถ้าแม่นอันส่ำอันส่ำอันสามสิบสี่สิบโลนี่หั้นบีบให้อยู่
อืมอ๋อหมายความว่าหั้นมีลูกค้าออร์เดอร์มาเจ้าก็เจ้าก็เฮ็ดคือเก่า
เฮ็ดคือเก่าอยู่
อ๋อ
หั้นบ่เฮ็ดหลาย
งานตรงงานแต่งเนาะเขาเจ้าสั่งเนาะ
เออมันขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้ตามหมื่นสองหมื่นจั่งซี้
อ๋อ อันนั้นถ้าเกิดเขาเจ้าสั่งเป็น
เขาเจ้าก็
เป็นโลจั่งซั้นเจ้าเจ้าคิดจั่งใดซั้น
สั่งแบบนั้นบ่
เออ
เราก็คิดโลดแหล้วคิดเต็มเลยเดะ
อ๋อ
เพราะว่า
บ่ได้แยกมาบ่ได้แยกเป็นถุงคืออันนั้นติ
ข้าวปุ้น แยกเป็นถุงแล้วมันได้ขายดีกว่า มันได้ดีกว่านะเป็นหมื่น
อ๋อ
หมื่นหนึ่งก็
อ๋อ
คือเดียวนี่หันก็ขาย มื้อหนึ่งก็อันสิบสองโลเนาะ
เออแม่น
ก็ขายอัน สามร้อยหกสิบเด้
แม่นบ่
บ่ได้บ่ได้สิบโลเราก็ขายสามร้อยจังซี้นะ
อ๋อคือเหมาคือเหมาไปเลยเนาะ
ก็ ถือว่า ถือว่าถูกอยู่ดอกเนาะ
อ้อ
ข้าวเรานี่นะ
อืม
ข้าวปุ้นแป้งเพิ่นก็ขึ้นเท่ากันแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่า เพิ่นก็ขายหมื่นละ สิบสองโลจั่งซี้เพิ่นขายสามร้อยนะ
อ๋อ
ของเอื้อยก็แค่เลื่อนไป หกสิบบาทนี่
อัน ค่าเหนื่อยนี่บ่ต้องพูดถึงติ <laughs> ค่าเมื่อยนี่บ่ต้องพูดถึงเมื่อยอยู่แล้วติกว่าสิออกมาได้นี่โอ
ฮะ นี่ล่ะหมูเอ้ย
๊ ย
แต่ว่า ก็อย่าเราก็ไคก่อน ไคกว่าเราอยู่ซื่อซื่อนะ
อืมๆ
อยู่ได้ส่ำนี้ก็เอาล่ะกับหลาน
เออ โอ้เริ่มเป็น ต้องให้มันอ่อนเต็มที่บ่จั่งจั่งเป็น
เหลวเลยล่ะ
โอ้เหลวเลยเนาะ
เหลวเลยแล้วมันจั่งลงหูเฟืองเนาะ
อืม
ใส่น้ำอีกแค่นี้ก็ได้แล้ว
เอาบัดนี้ได้แล้วบัดนี้
ก็สิกรองผ้าขาวเลย
อืม
มันก็ได้อยู่สิบสองสิบสามโลอยู่นี่
บ่แม่นว่าอันนั้นนะเอาจนจนเหลวเลยเนาะจั่งจั่งได้เนาะ
เอ อ
มันจั่ง
มันก็จั่งได้
เส้นมันจั่งสิออกมาอันนั้นแม่นบ่
อืม
อืม
ยากอยู่ ถ้าแม่นบ่มีอันนี้เอาแป้งเฮ็ดซะเลยก็คือกันนี่ล่ะ
โอ้เอาจริงๆนี่ข้อยว่าใช้ความอดทนขนาด <laughs>
โอ้ย ก็บอก
กว่าสิได้แต่ละขั้นตอนเนาะ
โอ้ยโทรศัพท์มาแล้วหมู่เอ้ย
อ่ามีคนโทรมาแล้วติ
ไปเนาะโทรมาเนาะ
อ่าลูกค้าโทรมาเดะน่ะข้อยว่า ถึงขั้นตอนกรองแล้วติบัด
อืม ต้องดึกแล้ว เอาเส้นมันออก เอาบีบบ่อันตอนนี้หั้นบ่ทันได้มีผู้อยากปานใดดอก จักหน่อยพุ่นสวยจักหน่อยนี่จัง
เออๆก็ช่วง
โอ้กินเที่ยงบ่
ไอ้ช่วงกินเที่ยงเนาะ
อืม
เขาเจ้ามักอั่น กินกับไอ้หยังเกาะ ตำบักหุ่งอะนะ
เออ
ช่วงเที่ยงช่วงหยัง
ซุ่มกัน
อืม
ซุ่มกันก็ซ่ากินพากันนั่งบัวนี่โอ้
อืม
เขาเจ้าก็กินเหล้าซุ่มน่ะ
อืม
เหล้าได้มาซื้อนำ <laughs>
เออ
กินเหล้าเขาเจ้าก็ตั้งวงกันแล้วเขาคิดอยากเขาเจ้าก็มา
เออ
บ่ไกลเด้อน้ำบัวก็ได้เขาเจ้ามาซื้อ
โอ้เส้นงามขนาด
ขอ
สะออนเส้น
ขอเบอร์โทร ลองเบิ่งบาดบีบพูนมันคัก
จักโลกว่าป้ามื้อนี้
เบิดนี่ บ่
มื้อนี้
มื้อนี้สิวาง สิบ สิบสามสิบ
สิบสามปลายๆเนาะ
สี่โลพู้นละ
เออ
เพราะว่า มันหัวใหญ่อยู่หั้นบ่หลายเท่าเมื่อวานเมื่อวานนี่หั่น ก็หลายโลอยู่เนาะ
อืม
ตอนโตมาเราก็ขายไปแหน่แหละหั้นนะ
เออ
อืม
จักหาเฮ็ดหยังไปเอาไม้อันดังไม้ยอ
ไม่อันตอกติ๊บนี่แหละว่าบ่มีอันเฮ็ดจักหน่อยบ้านพี่น้องเฮาบ้านคำ
บ้านใด เออแม่นอยู่ เอามาขายพร้อม
โอ๊ะ
ลำละสามร้อยสี่ร้อย
เราบ่มีแห้งดอกเราบ่มีแห้งตัด
จ้างหมู่ไปตัดตั่ว
อืม
เนี่ย ข้าวเจ้าลอยนี่ก็เป็นก็คักคือกัน ถ้าแม่นถ้าแม่นมันมี อันนี้มันบ่มี
เฮาสิไปเอาแต่เช้านี่แหล้ว
โอ้ นี่คือวิธีการนะ
เออ
อิหยังก่อนเขาเรียกว่าหยังก่อนปะ
อันใดอันนี้
เออเขาเรียกว่า
เอากองกองแป้ง
กองเนาะกองกองแป้งเนาะ
อืม
กองแป้งโอ้ย
ผ้าขาวกอง
ใส่ผ้าขาวกอง
เดี๋ยวกองแป้งมันจั่งละเอียด เส้นมันจั่งดี
อืม
แต่มันสิบ่มันสิขาดมันสิบ่งาม บ่กองนี่มันต้องกอง
โอ้ยกว่าสิได้แต่ละขั้นตอน
อืม กองนี่แล้วก็คือเราก็ บีบเลยแหล้วบัด
อืม
เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็คือง่ายเดะหมู่เอ้ย
<laughs>
ง่ายเราสิมาจับหัว ก็ง่าย
อืม
ส่ำว่าแล้ว
อันนี้ กองนี่หมายถึงว่ากองเทื่อเดียวกันแล้วแม่นบ่
แล้ว
อ๋อ
ยังให้น้ำเฟิ่นมาเอา
โอ้ยสีสัน
เออ เวลาเรากรองกรองตอนนั้นเนาะกรองสิเฮ็ดแป้งมันนี่
อืม
ออกจากหมักแล้วเราก็มากรองเทื่อหนึ่งกรองแล้ว
อืมๆอ๋อ
เราก็เอาเกลือลงหลายหลายมันสิสะอาดมันสิบ่ส้มบ่เหม็น
เออ
คนบ่จักวิธีเฮ็ดมันก็มันก็ว่ามันเหม็นจั่งซี้นะข้าว
โอ้มันบ่เดะมันต้องใช้ความชำนาญ
ว้ายแม่น
<laughs> บ่แม่นว่าอยู่ดีๆสิมา
เฮ็ดโลดคันสิคืออั่นของป้าหั้น
เออ โอ้ย
แม่นผู้ที่สิเฮ็ดง่ายปานใดเดะอันนี้อันนี้เรามันสูตรพ่อสูตรแม่เนาะ
สี สี
สูตรพ่อสูตรแม่ยังมาอั่นเฮ็ดบ่เท่าอั่น
เออ
<coughs> สูตรของป้าป้าต้องต้องเพิ่มเรียนรู้ไปนำจั่งซี้นะ
เออ เออ
เออ
ลองผิดลองถูกเนาะ
ลองผิดลองถูกเพิ่มไปนำว่า เราเราเห็นเพิ่นเฮ็ดมาจั่งซี้นะ
อืม
ข้าวปุ้นแป้งเพิ่นเฮ็ดมา เอ้ามันมันคือเค็ม
เออ
ของเพิ่นจั่งซี้นะ
เออ
กูก็มาลองเบิ่งดูนี่นะ
เออ
ของเราก็มาลองเบิ่งก่อนนะว่า
เออ
แต่ก่อนมันสิเหม็นสิส้มนะหมู
เอาง่ายๆตาไอ้ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะตามแบบความชำนาญเราเนาะ
อ่า เฮาสิ มาเฮ็ดตัวนี้โอ้มันดีปานนี้ตัวว่าเอาอันนี้
อืม
จังว่าซื้อเกลือไว้เทื่อละหลายๆส่ำเฮ็ดปลาแดกวะ
เออ
เราเอาลงเลยลงมันสิสะอาดเนาะเกลือแม่นบ่เกลือถูกแต่เราล้างผักล้างหยัง
อืม
เราก็ยังเอาเกลือล้างแม่นบ่
อืม
เรามาล้างข้าวปุ้นเราก็เอาเกลือล้างก็ดีเดะ
อืม โอ้ เบิ่งแต่สีสันก็รู้แล้วว่าสีสันงามขนาด
อือฮึ อือ มันละเอียด
โอ้ย ละเอียด สีสันงามขนาด
ในเวลามักเหม็นบ่เป็นตาอยาก
อืม
เหม็นหลายเมื่อคืนนี่พ่อโป้เจ้าเหม็นหยังปหมอนเหม็นหยังเน่า
<laughs>
อันนี้หยังอยู่นำตะกร้ารถข่อยนี่วะ
เออ
เอามาแต่เอามาแต่หน้าเอามาลงไหไว้อันนี้แก๊สคือเพิ่นเฮ้ย
อันนี้ถึงขั้นตอนไอ้
สิเฮ็ดเส้นแล้ว
เทเส้นแล้วนะ
มีเครื่องทุ่นแรงก็ไคอยู่ตัวนี้
อืม
คือเทื่อมันเป็นเฟือนหน่อยนั่นโอ้ยก้มหน้าก้มตาบีบมันโลด
อืม อันป้าอันแนวแนวบีบเขาเรียกว่าอิหยังก่อนอันนี้
เขาเรียกว่าเฝือนเนาะ
เฝือนเนาะ เออ <laughs> บางคนอันรุ่นใหม่บ่จักหั้นนะมันคืออิหยังนะ
เฝือน บ่จัก
เฝือน
เฝือนอันพ่อแม่ว่าเฝือนบีบข้าวปุ้น
อ๋อ
เฮ็ดเส้นข้าวปุ้น
สมัยแต่กี้มันมันมีอันน้อยๆเนาะ
นี่อันน้อย
โอ้แล้วก็ใส่จั่งซี้เนาะ
เออ
แล้วก็ไปบีบใส่อันพู้นเนาะ อ๋อพู้นๆๆพู้นคุอันนี้คือ
วนน้ำให้มัน
วิธีการสำคัญแล้วนี่
วนน้ำให้มันได้
อืม โอ้บ่แม่นว่า <laughs> สิมาเฮ็ดง่ายๆเด้อ โอ
บ่ได้บ่ง่าย
้หลายขั้นตอนขนาด อันความหมายของการวนน้ำนี่คือคือหยังกว่า
แม่เฒ่าแม่เฒ่าดองแม่เฒ่าดองท้าวเทศนะว่าอ้าวดองเจ้าจะมาขายถูกแท้แล้วว่า
อืม
ก็เอาล่ะปันหมู่กินเนาะ
เออ แม่น
สมัยนี้มันเศรษฐกิจมันก็ปันหมู่กินนี่ล่ะ
ป้าเป็นหยังต้องต้องวนน้ำบางคนเขาก็ถาม
มันก็ มันสิเฮ็ดให้เส้นมันไปได้เดะ
อ๋อ
ถ้าเราบ่วนเส้นมันสิกูดเดะ
อ๋อ นี่เด้พี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ คักขนาด โอ้
โอ้ยขาดซ้ำขาดซ้ำโอ้ย
พู้นน่ะ แม่นหยังบาดนี้
ขาดซ้ำนั่นๆๆๆเห็นบ่
อืม
มันวนมาถึงมันมันหลายโพด
อ๋อ ต้อง อ๋อ สาเหตุที่วนน้ำเพราะว่า
มันเส้นมันสิกระจายเด้ซั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้า
โอเค โอเค
บ่วนน้ำมันมันเส้นมันบ่ดีเดะ
อันป้าว่าพลาดนี่หมายถึง
หมายถึงมันขาดนำมันนี่ๆๆมันขาดมันมาหาดนำมันนี่มันสิ
อ๋อ ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ก็ สีสันออกมาก็คือน่ากินคือกัน
เออ บ่เป็นหยัง
โอ้ ผมก็ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าวนวนน้ำเฮ็ดหยังหั้นนะ
คนน้ำให้มันเส้นมันดี
อ๋อ
อ๋อเด้อ
อ่าหลังจากนั้นก็ตักออกมาติ โอ้
ได้อยู่เด้นี่สามโล
อืม นอกน้ำสองสองสองเทื่อเลยบ่
เออมันก็จังคักเนาะ
อืม
สองสามเทื่อ
อืม เส้นงามขนาดพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ เอาจริงๆคัน <laughs> แค่ม้วนนี่ก็ม้วนยาก <laughs> ผู้ม้วนบ่เป็นก็ม้วนบ่งามแหล้วเนาะ เออ
เราต้องเฮ็ดเส้นให้มันยืด
เออ จักหน่อยลูกค้าไหลมาแล้ว <laughs>
อือฮึ เดี๋ยวใส่ อันนั้นไว้อีกติสิเหลือขึ้นมาอีกติ
เออ
คันมันได้ก็สิเฮ็ดให้เขาเจ้าบ่ได้ บ่ยากก็ว่าแต่นวดได้ คันซั้นก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้อะเนาะหมู่
อืม
เฮ็ดผู้เดียวเนี่ยมันจั่งบ่ยุ่งบ่ยาก มันหลายอีหลีก็เอิ้นหมู่มาช่วยหั้นน่ะบ่รัดบ่รัดหลาย
เออ
เพราะว่าเรา ข้าวเราก็ บ่หลาย สิค่อยบีบไป แต่ละหม้อ
ก็ถ้าท่านใดสนใจที่ อยากรู้สูตรอยากรู้อะไรก็โทรมาถามโดยตรงกับ ป้าม่วนนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปรายละเอียดผมมีคลิปแรกให้พี่น้องที่สนใจที่จะดูสูตรดูอะไร ป้าหวงสูตรป่ะ
บ่หวง
<laughs> ป้าบอกว่าไม่หวงนะครับ โทรมาถามได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนหน่อย
<laughs> มันยากเนาะ
มันยากนะครับ
ต้องหาเขาได้ที่มันที่มัน
อืม
ที่มันเป็นน่ะนะมันจั่งได้
อืม
ที่มันบ่เป็นมันก็เส้นมันก็บ่งาม มันบ่เป็น
ถ้านี้ถ้าง่ายเลยก็คืออันแป้งแล้วบ่ยากแล้ว
อืม ถ้าง่ายก็แป้ง
เออ อันนั้นเครื่องทุนแรงมันหลาย
ง่ายที่สุดอันนั้น แต่ละคนก็
พอได้กินกินกินหอมขนาดนะ หอมเข่าขนาดพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวได้ฝากเบอร์โทรไว้ใหม่เด้อเบอร์โทรเก่าบ่ต้องโทรแล้วเด้อคลิปคลิปแรก
อืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ซิมนั่นแหละนะ เบอร์โทรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเสียงงามขนาดอ่า
มันสิบ่แตกเส้นน่ะนะ
ที่ที่ป้าว่าพลาดเนี่ยหมายถึงว่าพลาดหยังก็
อืม ขาดอัน
ที่ว่าเส้นมันบ่
อืม มันมันขาดอัน
อ๋อ
มัน มัน
เส้นบ่แตกออกจากกันความหมายคือเส้นบ่แตก
เออมัน มันเส้นบ่แตกกันที่มันขี่กันน่ะนะ
อ๋อ
เวลามันวนมาจั่งซี้มันสิมา ที่เราบีบลงมันสิมาเต็งอยู่นี่
อ๋อ
มันก็ มันบ่ลงน้ำอะนะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วบัด
อืม มันบ่ลงน้ำอะนะ
<laughs> ว่าพลาดหยังน้อวะ <laughs> อ๋อบัดได้แท้น่ะเส้นเส้นมันบ่แตกอ๋อเข้าใจแล้วบัดนี้
<laughs> อันเด้ๆๆๆนี่เด้ เส้นบ่แตก อืม
แต่ก็
แต่ก็บ่บ่เสียเออ
รสชาติคือเก่า รสชาติคือเก่า
เออ เราก็บ่ใส่ น้อยน้อยหนึ่ง
เออผมนึกว่าพลาดแล้วใส่บ่ได้เบิด <laughs> อ๋อ
ได้ มันสิเป็นหยัง ตั้งแต่ด้งเด้งก็ยังกินเนาะ อันนี้มันสิเป็นอิหยัง
เออ แค่มัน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 ติดกันเนาะ
อืม มันติดกันเส้นมันบ่แตก
ว่าง่ายเส้นติดกัน โอ้ยพอเรียงออกมาเด้อสีสันงามหมดแล้ว
งามข้าวปุ้น
อ่าพี่น้องงั้นน่าว่าไอ้น้องของว่าบ้านตาลก็เดี๋ยวสักครู่เด้อเดี๋ยวมันลงเฟซอีกทีนึงอันอย่าให้เกินบ่ายโมงเด้อ
วางเที่ยงนี่ล่ะฮอดเที่ยงนี่ก็คือจบ
<laughs> เออว่างเที่ยงนี่แหละ มาบ่ทันเสียใจเด้อมื้อวานนี้มีคนมาถามที่
บ่ได้
บ่ได้
นางมิ้นเพิ่น
เออ
ก็สิเอาไว้ให้แล้วมื้อนี้
เออ
เด้เด้เส้นมันบ่แตกหมูเห็นบ่
อ๋อนี่ๆๆ
เส้นมันสิบ่แตกเดะนี่เด้เด้เห็น
เส้นมันสิบ่แตกนี่
มันมันพาดกันน่ะนะ
อา
มันมันคาบกัน
อันจะว่าอิหยังเกาะดองแดงหมายถึง
ดองแดงก็ดองแดง
อันที่ต้องต้องเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งบ่
อือ ต้องเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งหั้นเดะ หม้อมันมีอยู่ เพิ่นเฮ็ดหม้อ
อ๋ออันที่เป็นเป็นก้อนเป็นก้อนอะเนาะ
อา ดองแดง
อ๋อ
อืมเบิดแล้วเสียมันหมุนมันไว้มันบุญพอหลายก็มากมากตัว
อืม เออ
นายวิเดี๋ยวนึงกินอันมัน
อันจักอันมันจังจังสามบ่สามหรือสี่จังเบิด ประมาณ
นั่นนี่บ่ โลกก็หลายอยู่หั่นแหละ
สามสี่เที่ยวเนาะ อืม
นี่เดียวหาเดียวมันหลายเติบอยู่เนาะ
อันเวลาใส่ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งบ่ใส่
เออเฮาเฮาจะได้หลายคือบางอย่างนี่ใส่หลายเติบ มันก็ได้หลายโลเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่มน้ำไปนะมันมันแข็งโพด
อืม
กวนอันกล้วย อย่าแค่หยังเห็นได้ยินกินหมูอันนั้นบ่กินหนูบ่
กล้วยหอม
มันวนน้ำเส้นมันสิวนไปมันก็ยืดเส้นมัน
อืม
สวย
อันน้ำนิ่งนี่แล้วเลยติกองกันอยอติ
นี่กองกันกูดปานมาม่าเลยเว้ย
เออ เออ แต่ว่าผมเคยเห็นที่เห็นเขาเจ้าอั่น เฮ็ดแบบเครื่องอะนะเครื่องแบบหมุนติ้วๆเออ
ตัวนั้นวนเอาตัวนั้นห้ามือห้าวนเอา กวนน้ำก็ดีคือกัน
เออ โอ้พี่น้องเบิ่งๆๆ
น้ำสาเฮากับสาเด้
อืม
มันจะงันเสียมันจังยืด น้ำ น้ำวนสาเฮาก็ค่อยมันก็จัง
อืม โอเคบ่ สูตรนี้โอเคบ่
โอเคตัวนี้
อ๋อ
ว่าเฮาบ่เอาหลาย
อ๋อวนวนมางามเลยนะ
อืม
อืม
ก็บ่โทษกัน เฮาก็เฮาใหญ่
ข้าวปุ้นโบราณเด้อค่ะ
สูตรดั้งเดิมจ้ะ
สูตรดั้งเดิม เอาไปปลาขึ้นหน่อยเถอะสิ
มันเบิดตัวนั้นมันหัวหน่อย
โอ้
ขายไปแล้วบางอย่างนี่
แม่นบ่ขายล่ะ
เออยายติ๋มมาเอาไป
เออโลหนึ่ง
โอ้ <laughs> เอากันลงจากเตาอันขายละติ
บ่ได้เศร้าเลย
บ่ทันเราถาเอาบ่ได้เฮ็ดหัวเลย
แม่นบ่